อบอุ่นมากคู่รักต่างวัยอวดแฟชั่นก่อนคลอดนับถอยหลังลูกชายลืมตาดูโลก ตื่นเต้นกันสุดๆสำหรับพระเอกดังพุทธพุทธิชัยที่กำลังจะได้เป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้ว เพราะตอนนี้ภรรยาสาวสวยจุ๋ยวรัทยาตั้งท้องลูกชายคนแรกที่อายุครรภ์เข้าเดือนที่เก้า มีกำหนดคลอดในเร็ววันนี้ ล่าสุดว่าที่คุณแม่จุ๋ยวรัทยาก็ได้อวดแฟชั่นก่อนคลอดพร้อมบอกเล่าโมเมนต์เหล่านี้ว่า มีแต่คนว่าท้องใหญ่ค่ะเบื้องหลังตอนถ่ายแม่ขอหน้าน้อยและบางๆเบาๆผมก็น้อยๆถ่ายแบบไม่เผื่ออะไรเลยค่ะเปลี่ยนชุดเลย ถ่ายเร็วสุดๆแม่ป่วยด้วยแม่หิวด้วยหิวทุกๆหนึ่งชั่วโมง ไปเลยจ้าทั้งนี้แม่จุ๋ยยังบอกอีกว่านับถอยหลังแล้วหนูเลือกวันที่ดีที่สุดของหนูเลยนะพร้อมละให้สัญญาณกัน เอาเป็นว่าน้องพีเจน้อยจะน่ารักน่าชังขนาดไหนรอลุ้นและติดตามกันได้เร็วๆนี้แน่นอน